โอเค ก็วันนี้เรามาดูมีโอนะครับ สเต็ป 57 มิลแข็งรูเดิมนะครับ แล้วก็งานของผมเนี่ยจะตีปอกยาวคุมลูกไปให้นะครับพอดี แข็งที่มีทดลองให้ดูการคุมเนี่ย พอดีข้อเหวี่ยงเนี่ยมันมาอยู่ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการ test ให้แต่ว่าระยะเนี่ยเราทำให้คุมได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ มันยาวกว่าของเดิมแต่เราบอกไม่ได้นะครับว่ามันยาวเพิ่มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสเต็ปไม่ชักนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าอย่างแรกเลย เราไม่ได้ใส่ประเก็นตีนเสื้อ เวลาไปประกอบอย่าลืม อย่าลืมใส่นะครับ ไม่งั้นน้ำมันไหลเป็นทางเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันจะขึ้นตรงเสานี้นะครับ รูมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะไต่ขึ้นมาเสานี้ แล้วเสานี้ก็จะไปเรียงที่รูแคมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราให้ดูก่อน คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆก็ไม่มีอะไร อันนี้เราทำลูกสูบเสร็จละ ลูกสูบนี่นะครับ ให้ให้ดูกันก่อน ว่ามันขึ้นสุดประมาณไหนนะครับก็เราจะ ทำไปให้ขึ้น แล้วก็เหลือจิกอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่ประเก็นตีนเสื้อเนี่ย มันก็จะ อ่าลูกมันก็จะต่ำลงไปอีกนิดหนึ่ง แต่ใช้ไปสักพักลูกมันจะสูงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าประเก็นกระดาษมันเข้าที่แล้วนะครับ ก็อันนี้ เราทำให้เรียบร้อยเป็นลูกทรงหัวนูนนะครับ นี่เลยให้ดูกันด้านข้างประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความลื่นอันนี้ อ่าผมก็หมุนได้พอประมาณนะครับ นี่นะครับ มันลื่นๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ถ้าเป็นงานให้เราเซตเนี่ย เราจะเซตให้ลื่นๆอย่างนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ส่วนฝา ก็ สไตล์ทางร้านเราอยู่แล้วนะครับ เป็นหลอดตรงนะครับ หลอดเยื้องทำไม่เป็นนะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ลูกค้าให้เราเปิด port เราก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ทำให้เรียบร้อย port เปิดเปิดให้แล้วนะครับ ทั้งไอดีไอเสียนะครับ ก็งาน port เนี่ยความจริงแล้วผมไม่ได้รับนะครับ เอาตรงๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือความลื่น นี่นะครับ คือมันลื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า แล้วก็ฝาเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปบดวาล์วถ้าบดวาล์วอาจจะรั่วนะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เราเอาไปประกอบได้เลยเปิด port แล้วก็อย่าให้โดนบ่าแค่นั้นนะครับ แล้วก็ เอาไปประกอบได้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า ถ้าลูกค้าเอาไปเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อนสภาพเนี่ย คือลื่นทั้งคู่นะครับ แต่พอลูกค้าใช้ไปแล้วแล้วอยู่ดีมันฝืดเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ลูกค้าต้องพิจารณาในการทำแล้วนะครับ ว่า อ่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เพราะว่าตอนไปก็มีให้ดูเลยนะครับ ไม่มีการฝืดไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็สังเกตดูว่าดอกวาล์วชนไหมอาจจะคดนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่คดอาจจะไปคดด้านในหน่อยหนึ่งพอเราดึงเนี่ย มันอาจจะมีการติดการหน่วงการล้างของหลอดด้านนะครับ เพราะว่าดอกมันไม่ตรงนะครับ ก็เวลาประกอบเนี่ยให้เราทำการเทสก่อนนะครับ เอาดินน้ำมันแปะลูกก็ได้ แล้วก็ประกอบเพียวๆไปก่อนนะครับ ไม่ต้องอย่าเพิ่งรีบประกอบนะค่อยๆประกอบนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูว่า อ่ามันชนไหมถ้าไม่ชนพ้นก็โอเคอันนั้นเราก็ประกอบได้เลยนะครับอันนี้ในกรณีที่เราปงเปิดพงเปิด pot อะไรเสร็จแล้วหัวเทียนโซนิก มันต้องเข้าแน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้ลูกค้าก็มีของที่เพิ่มก็คือสปริงวาล์ว แคมคาบูชามเฟือง ทองแดงนะครับก็หลายอย่างอยู่นะครับชามทางร้านกำลังทำให้อยู่นะครับอันนี้เราก็มาดูคาบู คาบูก็เช่นเคยนะครับต้องเป็น เอ็น โป เท่านั้นนะครับอันนี้เป็น เอ็น โป ทองเหลืองนะครับ เอาไปใส่ได้เลยนะครับปากไม่ต้องคงต้องครอบอะไรแต่ว่าสูตรในการไล่นะครับคาบูของผมเนี่ยให้ลูกค้ายึดนะครับเพราะว่า ทางร้านเนี่ยไม่ได้เปิด pot ที่มัน over นะครับเราจะคำนวณเพราะปริมาตรที่มันให้แบบสามารถไปต่อได้นะครับถ้าลูกค้าไม่พอใจเพราะว่าถ้าเปิดเยอะเกินไปเนี่ยบางทีมันมันมันวอดนะครับคือรูมันใหญ่ over เกินไปนะครับ อันนี้เราเปิดในปริมาณที่ ลูกค้าสามารถไปขยับได้อีกนิดหน่อยนะครับมิลหนึ่ง มิลครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็นมหนูรูอากาศเนี่ยมันจะยึดกับพวกชามพวกเม็ดด้วยนะครับก็อันนี้ชามที่เราทำไปให้เนี่ยให้ลูกค้ายืนพื้นไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจะอยู่ประมาณนี้หรือว่าถ้าลูกค้ามีหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยให้ลองแต่หนึ่งร้อยสามสิบห้าไม่น่าได้ นะครับให้ลองอยู่ในเลนระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบจะอยู่ประมาณนี้นะครับ pot ที่ทำชามที่ทำ อ่าเม็ดที่ให้ อ่าเม็ดเม็ดที่เราแจ้งเนี่ยจะอยู่ในระหว่างนี้อันนี้ก็จะเป็นแคมสเต็ปตรงรุ่นนะครับ 57 นะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับ นี่เลย เราจะประมาณนี้คืองานพวกนี้เราจะทำการ test เราจะทำการ recheck อย่างเงี้ยให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทางที่ดีนะครับถ้าลูกค้าไม่ชำนาญในการประกอบนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าไปหา ช่างนะครับเพราะว่าช่างเขาจะมีแนวทางของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับและวิธีไล่วิธีประกอบวิธีเช็คของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักคนนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปหาช่างที่มีความชำนาญการหรือว่าถ้าเราอยากประกอบเองเนี่ยเราก็ต้องรู้นะครับว่า ตรงนี้มันชนไหมตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือสำคัญมากนะครับในการทำเครื่องนะครับก็หลักๆไม่มีอะไรครับก็อันนี้เป็นชุดที่ลูกค้าไปประกอบเองได้ง่ายๆแต่หลักในการประกอบคือเราอยากให้เราลูกค้า test ก่อน test ไปเลยนะครับว่ามัน ชนไหมนะครับใส่เดียงดินน้ำมงดินน้ำมันแล้วก็ประกอบฟงประกอบเฟืองแล้วก็ลองหมุนไปก่อนนะครับว่ามันชนไหมถ้าไม่ชน ถอดออกมาประกอบจริงได้เลยนะครับส่วน ถ้าใครคิดว่าอ่ามีช่างใน มีความชำนาญเนี่ยให้ช่างประกอบเลยเพราะว่าช่างเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่อากาศเท่าไหร่ไล่ยังไง ทำยังไงเนี่ยช่างเขาจะรู้นะครับอันนี้ก็ ให้หน้าที่ช่างเขาไล่ประกอบเอานะครับส่วนเราก็ เอาอะไรที่ทำให้นะครับที่เราเซตไปให้เนี่ย กับพวกประกงประเก็นตีนเสื้อเนี่ยเอาไปให้ช่างแค่นั้นพอนะครับเราไปเสียค่าแรงแล้วก็ค่าไล่ของเขานะครับ อ่ะประมาณนี้เลยก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับไม่ต้องเป็นชุดอย่างนี้ก็ได้นะครับจะเอาจะส่งมาแค่เสื้อฝาซื้อแคมเพิ่ม คาบูเพิ่มก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นเซ็ตใหญ่อย่างนี้ก็ได้อันนี้เราก็จะมีแบบซื้อขาดแบบส่งทำนะครับไม่มีสับนะครับสับเราไม่มีนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้งานทุกประเภทของเพจเราเนี่ย จะทำลักษณะนี้ทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลลูกค้าของแต่ละเจ้าไว้นะครับว่าทำวันที่เท่าไหร่ส่งวันที่เท่าไหร่แล้วก็รายละเอียดเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะ เก็บพวกรูปภาพพวกคลิปอะไรต่างๆไว้นะครับว่า นอกเหนือจากเนี้ย เราก็จะไม่ได้เปิดเผยทางเพจนะครับเราจะเก็บเป็นข้อมูลของเราไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจนะครับติดต่อได้นะครับส่วนอ่าผมลืมบอกไปลูกค้าบางท่านถามว่าหมกกล่องได้ไหมหมกได้เลยไปหาท่อยางขนาดสองนิ้วนะครับ ใส่แล้วก็ไประเบิดที่รูกรองแล้วเอาไส้กรองออกไปได้เลยนะครับแค่นั้นแหละครับจบเลยแต่ว่าถ้าเราไม่เจาะรูกรองเพิ่มเนี่ย อากาศมันอาจจะไม่ค่อยมีนะครับให้เราระบายรูสักหน่อยนะครับเพื่อให้อากาศมันเข้าไปนะครับวิธีเนี้ยมันจะทำให้ มันไม่กินแหวนนะครับเพราะว่าถ้าฝุ่นเข้าเยอะๆตรงคาบูเนี่ยแหวนลูกสูบมันจะ หลวมไวมากนะครับอ่ะอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเปิดเปื่อยๆเนี่ยมันจะดูดฝุ่นเข้าไปรวมผสมกันนะครับทั้งบางทีเราก็จะไปเจอที่ดอกวาล์วเนี่ยมันเป็นแบบเม็ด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 หรือลูกสูบเป็นเม็ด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 นะครับอันนี้คือฝุ่นทั้งหมดนะครับที่ คออ่าคาบูหรือเรือนเนี่ยมันดูดเข้าไปแล้วก็วนรวมกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวเรา จัดให้นะครับสเต็ปไหน แบบไหนซื้อค่าส่งทำติดต่อมาจัดให้